เราฝันถึงชีวิตบนดาวอังคารมานานแล้ว ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการปลูกมันฝรั่งที่นั่นในอนาคต แต่ยังรวมถึงมันฝรั่งทั้งหมดที่อาจจะเคยอยู่ที่นั่นในอดีตด้วย เคยมีสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารไหม เมื่อเร็วๆนี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบบางสิ่งที่อาจจะเป็นหลักฐานยืนยันได้ เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 4 จากดวงอาทิตย์ มนุษย์ยังไม่ได้เหยียบดาวอังคาร แต่หุ่นยนต์ไปถึงแล้ว ยานอวกาศลำแรกที่ไปดาวอังคารคือยานลงจอดไวกิ้งของนาซา มันบินไปที่นั่นในปี 1976 และส่งข้อมูลที่น่าสนใจมากมายมาให้เรา ตอนนั้นเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดาวอังคารเลย สำหรับเรา มันดูเหมือนทะเลทรายที่หนาวเย็นและไร้ชีวิต แต่เนื่องจากเราคล้ายกันมาก นักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มสงสัยว่ามันเป็นแบบนี้มาตลอดเลยหรอ หรือมันเป็นไปได้ไหมที่ดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ และในปี 2022 ยานสำรวจ Perseverance ของ NASA ได้ค้นพบบางสิ่งที่อาจให้ความกระจ่างเกี่ยวกับความลึกลับนี้ แต่ก่อนอื่น Perseverance คืออะไร นักวิทยาศาสตร์แนะนำว่า หากเคยมีสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มันจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย มันคงจะทิ้งร่องรอยไว้บ้าง บางทีอาจจะอยู่ใต้ดิน ซึ่งพวกมันจะได้รับการป้องกันจากกัมมันตภาพรังสีและแสงอาทิตย์ และอันตรายแบบอื่นๆ ดังนั้นเราจึงต้องตรวจสอบหิน สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าเราไม่ได้มองหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารในขณะนั้น มันมีแนวโน้มว่าไม่มีเลย เราต้องการมองย้อนกลับไปในอดีตอันไกลโพ้นของมัน เรากำลังพูดถึงเมื่อหลายพันล้านปีก่อน เมื่อดาวอังคารยังอบอุ่น เขียวขจี และยังไม่ไร้ชีวิตชีวา กล่าวอีกนัยหนึ่ง เราต้องการหาจุลินทรีย์ที่ตายแล้ว และสารประกอบเคมีต่างๆ ที่คล้ายกับจุลินทรีย์บนโลก นี่คือภารกิจของ Perseverance มันมาถึงดาวอังคารในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 ยานลำนี้ลงจอดที่ก้นปล่องเจเซโร ซึ่งมีความกว้าง 30 ไมล์ และหลังจากลงจอด มันก็แล่นไปทิศตะวันตก ไปสถานที่ที่นักวิทยาศาสตร์เลือกเจเซโรเพื่อทำการวิจัย มันเป็นสามเหลี่ยมปากแม่น้ำที่แห้งแล้ง และแม่น้ำในอดีตนี้มีอายุมากกว่า 3,500 ล้านปีแล้ว ปล่องเจเซโรเคยเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ ใช่ เห็นได้ชัดว่ามีน้ำบนดาวอังคาร และนักวิทยาศาสตร์บอกว่าสถานที่เหล่านี้จะสมบูรณ์แบบในฐานะผู้พิทักษ์จุลินทรีย์ นั่นก็คือสิ่งที่แบคทีเรียทำบนโลก พวกมันซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของทะเลสาบและแหล่งน้ำ ดังนั้นเราจึงอาจพบร่องรอยที่นั่น นักวิจัยเชื่อว่าทะเลสาบแห่งนี้มีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์สูงสุดในภารกิจทั้งหมด โอกาสสูงสุดที่จะพบหินที่มีแบคทีเรียชนิดนี้และยังมีชีวิตอยู่คือที่เจเซโร Perseverance จึงไปถึงปากแม่น้ำ แม้ว่าจะทางยากลำบาก ยานสำรวจพลาดเล็กน้อย และร่อนลงไกลกว่าที่วางแผนไว้ เหมือนที่ในหนังดังเรื่องหนึ่งกล่าวไว้ การลงจอดครั้งนี้ทำให้เราเสียเวลาถึง 51 ปี โชคดีที่ Perseverance ใช้เวลาเพียง 1 ปี แล้วระหว่างทางก็สามารถสำรวจเจเซโรได้นิดหน่อย Perseverance ใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนในการสำรวจ เครื่องมือนี้เรียกว่า Scanning Habitable Environment with Raman and Luminescence for Organic and Chemical หรือเรียกสั้นๆว่า SHERLOC นาซาคงจะชอบชื่อเล่นของมันมากกว่านะ เมื่ออุปกรณ์เข้าใกล้สามเหลี่ยมปากแม่น้ำ สัญญาณของโมเลกุลอินทรีย์ก็ชัดเจนขึ้น ในไม่ช้าสัญญาณเหล่านี้ก็ปรากฏอยู่ทุกแห่ง และยิ่งไปกว่านั้น สัญญาณเหล่านั้นยังสว่างที่สุดเท่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยเห็นมา มันหมายความว่าอะไร แร่ธาตุไงล่ะทุกคนเชลอกได้เวลาขุดแล้ว ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2021 มันได้ขุดและรวบรวมหินตะกอนแกนบาง 4 ก้อน หินที่รวบรวมได้ทั้งหมดในขณะนี้คือ 12 ก้อน นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เรารวบรวมหินลักษณะนี้บนดาวเคราะห์ดวงอื่น แกนทั้ง 4 พบบนหิน 2 ก้อนที่เรียกว่า Skinner Ridge และ Wildcat Ridge แกนคู่แรก แกนจาก Skinner Ridge ดูไม่น่าสนใจนักเมื่อมองครั้งแรก พวกมันค่อนข้างใกล้เคียงกับสิ่งที่เราพบหลายแห่งบนโลก อย่างไรก็ตาม หากเรามองดูใกล้ๆ เราจะเห็นว่าพวกมันมีจุดกลมๆที่เป็นเม็ดๆของวัตถุสีเข้ม เม็ดสีเข้มเหล่านี้เคยถูกแม่น้ำโบราณทับถมไว้ ซึ่งเป็นสายเดียวกับที่ไหลลงสู่แม่น้ำเจเซโร เป็นไปได้ว่าแม่น้ำพาพวกมันมาจากที่ห่างไกลจากเจเซโรหลายร้อยไมล์ มันเจ๋งมาก ถ้าเราศึกษาแกนเหล่านี้ เราจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่ห่างไกลออกไปของดาวอังคารได้ ดาวอังคารนั้นกว้างใหญ่ คุณคงเข้าใจนะ และในเดือนเมษายนปี 2022 Perseverance ก็มาถึงสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ และนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบสิ่งที่พวกเขากำลังมองหา การค้นพบนี้ทำให้พวกเขาตื่นเต้นมาก พวกเขาค้นพบแกนอีก2แกน ซึ่งกักเก็บสารอินทรีย์ไว้ คู่นี้มาจาก Wildcat Ridge ตั้งอยู่ใกล้กับ Skinner Ridge มาก แต่หินทั้งสองนั้นค่อนข้างแตกต่างกัน ตัวอย่างเหล่านี้มีสีอ่อนกว่าและสม่ำเสมอกว่า เป็นไปได้มากกว่าที่พวกมันคือหินโคลน ซึ่งเป็นหินที่ผิดปกติ คล้ายกับดินเหนียวแต่แข็งกว่าและไม่สามารถดูดซับน้ำได้ นอกจากนี้ยังมีเนื้อละเอียดกว่าแกนจาก Skinner Ridge ทำไมมันถึงสำคัญล่ะ เพราะยิ่งมีเมล็ดที่ละเอียด ก็ยิ่งมีแนวโน้มว่าอาจมีร่องรอยของชีวิตในอดีตอยู่ในนั้นมากขึ้น หินเม็ดละเอียดบนโลกส่วนใหญ่มักจะอยู่ที่ด้านล่างของสระน้ำ และในสถานที่ที่คล้ายกัน พวกมันสามารถรักษาซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว และสิ่งที่คล้ายกันได้นานหลายปี และนี่คือสิ่งที่เราพบจากพวกมัน นอกจากนี้ตามที่นักวิทยาศาสตร์ระบุ มีอินทรีย์วัตถุในแกนทั้งสองนี้มากกว่าที่อื่นๆที่ Perseverance ศึกษามาจนถึงตอนนี้ มันอาจจะสะสมอยู่ในนั้นในขณะที่ทะเลสาบค่อยๆระเหยไปเมื่อหลายพันล้านปีก่อน แล้วมีชีวิตบนดาวอังคารจริงๆหรอ เอาล่ะ อย่ารีบสรุปแบบนั้น สารอินทรีย์คือโมเลกุลที่กักเก็บคาร์บอน ใช่แล้ว บนโลกเรา พวกมันมักจะเกี่ยวข้องกับชีวิตมากที่สุด แต่ก็ไม่เสมอไป บางครั้งอาจก่อตัวขึ้นจากสิ่งอื่นก็ได้ เราจึงยังไม่สามารถบอกได้อย่างแน่ชัดว่ามีสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารหรือไม่ เราไม่รู้ว่าโมเลกุลเหล่านี้ยังคงอยู่จากจุลินทรีย์บนดาวอังคารจริงๆ หรือเป็นผลมาจากสิ่งอื่นหรือไม่ แต่การค้นพบนี้ก็ยังคงมีความสำคัญมาก เราต้องศึกษาด้วยวิธีนี้อย่างจริงจัง เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอินทรีย์วัตถุนี้ นักวิทยาศาสตร์ต้องรวบรวมตัวอย่างหินเนื้อละเอียดอีก 2-3 ตัวอย่าง คงจะดีไม่น้อยถ้าได้ศึกษาวัสดุที่อยู่รอบๆอ่างเก็บน้ำเก่าเหล่านี้ Perseverance ย้ายไปพื้นที่อื่นแล้ว ไปยังสถานที่ที่มีชื่อเพราะๆว่า Enchanted Lake ตอนนี้ก็ต้องมาหาสิ่งที่คล้ายกันที่นั่น และยังจะศึกษาทะเลสาบเจเซโรต่อไป ในที่สุด Perseverance จะปีนขึ้นไปถึงยอดสามเหลี่ยมปากแม่น้ำและสำรวจสถานที่โบราณนอกปล่องภูเขาไฟต่อไป ช่วงก่อนสิ้นปี 2022 Perseverance อาจมีตัวอย่างแกนดาวอังคาร 6 ตัวอย่างขึ้นไป แต่น่าเสียดายที่ถึงเครื่องมือของมันจะซับซ้อน แต่ก็มีจำกัดข้อมูลนี้เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ที่จะทำให้เราเห็นภาพครบถ้วน ดังนั้นนาซาจึงวางแผนที่จะส่งยานอวกาศลำอื่นไปยังเจเซโรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า พวกเขาทำงานร่วมกับองค์การอวกาศยุโรปในภารกิจหุ่นยนต์ต่อไปที่เรียกว่าการคืนตัวอย่างดาวอังคาร ชื่อของมันมีความหมาย อุปกรณ์เหล่านี้จะมาถึง และนำหลอดทดลองทั้งหมดออกจาก Perseverance หลังจากนั้นตัวอย่างเหล่านี้จะถูกส่งไปยังโลก แต่ไม่ใช่โดย Amazon Prime นะ จากนั้นนักวิทยาศาสตร์จะสามารถวิเคราะห์ตัวอย่างเหล่านี้ในห้องปฏิบัติการขั้นสูงได้ อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดนี้จะใช้เวลานานมาก การเปิดตัวภารกิจนี้มีกำหนดในปี 2027 ถึง 2028 และยานอวกาศจะยังไม่กลับมาจนกว่าจะถึงปี 2033 แต่ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี มันจะเป็นตัวอย่างแรกในประวัติศาสตร์ที่ส่งมายังโลกจากดาวอังคาร หรืออีกนัยหนึ่งยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการวิจัย อย่างแท้จริง และใช่ เรายังไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของการค้นพบเหล่านี้ แต่นั่นก็คือสาเหตุที่ภารกิจทั้งหมดถูกสร้างขึ้น และใครจะรู้ บางทีในอีกไม่กี่ปี เราอาจจะได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนดาวอังคารเมื่อหลายพันล้านปีก่อนในที่สุด โอ้พวกมนุษย์ดาวอังคาร เห็นไหมล่ะ